ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามาก และมีผู้ลงทุนรักชอบมากมายวันนี้เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการวิเคราะห์ราคาทองคำและกลยุทธ์การลงทุนในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ที่มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าทองคำมีราคาตัวเองอยู่ที่ไหนกันก่อน ราคาทองคำโลก Gold Spot ยังคงอยู่ใกล้ระดับ 4 ดอลลาร์ 000 ออนซ์ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจ และมีความสำคัญต่อผู้ลงทุนขณะที่ราคาทองคำในไทย ยืนอยู่ในช่วงราคา 61,300 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจ และมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคต แต่นอกจากราคาทองคำที่มีการเคลื่อนไหวนี้ยังมีข่าวสาร จากตลาดหุ้นทั่วโลกที่มีการดีดตัวขึ้น เพราะมีข่าวดีลความร่วมมือระหว่าง Amazon และ OpenAI ที่ส่งผลให้เงินไหลกลับไปยังสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้น และคริปโตทำให้แรงซื้อทองระยะสั้นลดลง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต และในด้านของการเมืองระหว่างประเทศก็มีการตึงเครียดเกิดขึ้นเมื่อมาโก รูบิโอผู้ว่าการสำนักงานสถาบันการต่างประเทศของรัฐบาลทรัมป์มีการแสดงท่าทีคัดค้านการส่งออกชิป AI รุ่น Blackwell ของ NVIDIA ไปยังจีน ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดในการเมืองระหว่างสองประเทศ นอกจากนี้ยังมีข่าวจากศาลสูงสหรัฐ ที่เตรียมตัดสินคดีภาษีศุลกากรของทรัมป์ในวันพุธนี้ หากผลออกมาว่ารัฐบาลต้องคืนภาษีให้ภาคธุรกิจ อาจส่งผลให้สงครามการค้าผ่อนคลายลง และมีแรงขายทองออกจากตลาด ในระยะสั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต มาดูกันว่าการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้มีความเป็นไปได้อย่างไรบ้าง แรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์และสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐจีนยังคง ช่วยพยุงราคาทองคำให้ทรงตัวได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต แต่ในอีกด้านหนึ่งค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือน เนื่องจากตลาดลดคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคม จาก 94% เหลือ 70% ซึ่งกดดันราคาทองในระยะสั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต ภาพรวมตลาดตอนนี้จึงอยู่ในสถานะที่เรียกว่า พักฐานในกรอบขาขึ้น SIDEWAY up ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต โดยยังมีแรงซื้อสะสมในช่วงที่ราคาย่อตัวเพราะทองคำยังถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต มาดูกันว่ากลยุทธ์การลงทุนวันนี้มีความเป็นไปได้อย่างไรบ้าง กลยุทธ์การลงทุนวันนี้แนะนำซื้อเมื่อราคาย่อตัวที่แนวรับ 3,970 ดอลลาร์ 61 200 บาท และขายทำกำไรที่แนวต้าน 4,100 ดอลลาร์ 62 200 บาท ภายใต้กรอบการเคลื่อนไหวแบบ SIDEWAY up พร้อมจับตาคดีภาษีศุลกากรสหรัฐที่อาจสร้างความผันผวนต่อราคาทองคำระยะสั้น ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต ซึ่งจะช่วยให้ผู้ลงทุนได้มีการเลือกตั้ง และการลงทุนอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ แต่นอกจากนี้ยังมีข่าวสารจากตลาดที่อาจส่งผลต่อการลงทุนในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญต่อการลงทุนในอนาคต ซึ่งเราจะได้พูดคุยกันในอีกครั้งหน้า เพื่อขอบคุณที่ติดตามกันอย่างครบถ้วน หากมีคำถามหรือเสนอแนะใด ๆ ก็สามารถติดต่อกลับได้เลยนะครับ ค่ะ